สวัสดีครับพบกับช่อง Beer เทนมนอีกแล้วนะครับ แบกเป้ที่กินความสุขอยู่รอบตัวเรานะครับ ตอนนี้ก็เป็นวันที่ 3 ที่เรามาเยือนเชียงตุงนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่หน้า ห้องพักแฮร์รี่นะครับ ก็ รวดเร็วครับ มีเวลาแค่4 วันแต่ตอนนี้ผ่านมาแล้ว3 วันครับ อะไรที่มีความสุขมาผ่านไปเร็วครับ เป็นสัจธรรมจริงๆ ก็ ตอนนี้ <coughs> น่าจะเวลาประมาณใกล้7 โมงเช้าแล้วครับ ข้างหน้าก็เหมือนเดิมครับมีตลาดเช้าครับ อ่ะไปเดินดูสักหน่อยนึงเมื่อวานนี้เราไปดูกันมาแล้วคร่าวๆ วันนี้เราก็ ให้ดู สีสันยามเช้าวันนี้ มีคนเยอะแยะแล้วครับ นะครับสีสันยามเช้านะครับ ตลาดเช้าของ ที่เชียงตุงกาดกลางนานะครับ เมื่อวานนี้มาไม่ทันจิบลาพัดเย่กับกาแฟนะครับ เพราะตอนเช้าที่นี่เขาจะเลี้ยงครับ วันนี้ก็เลยมาจิบสักหน่อยครับอ่ะ รู้สึกว่า จะเจอรัดคิว อ้าวหนีแอบมากินก่อนครับ
นี่เจอท่านพระอาจารย์เขามาจากวัดสวนดอกเชียงใหม่
อ๋อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านมาศึกษา
อ๋อ
เนี่ยค่ะเรื่องเชียงตุงเรื่องเขาหลวง
อ๋อครับ ครับอะไรครับอะไรครับ อ่ะ
แฟแต่เช้า
เจ้าลาพัดเยครับ
จะ
อะไรครับอะไรครับ ครับพระอาจารย์ซะ พระอาจารย์นะครับ มาจากเชียงใหม่ ครับวันนี้กาแฟนะ กินกันยามเช้าครับ <laughs> ตอนนี้เครื่องปรุง ถ้าเกิดใครจะกินข้าวเส้นหรือว่าอะไรก็มาปรุงที่นี่ได้ครับ ก็ ตอนนี้ก็จะกินกาแฟตอนเช้านะครับ แล้วก็ ชาหรือว่าลาพะเยนะครับ วันนี้ ไม่แน่ใจว่าคุณแน่และสิมฮักน้องแป้งจะพาไปที่ไหนนะครับ เมื่อคืนนี้คุยกันไปแล้วรอบหนึ่งก็ยังไม่แน่ใจวันนี้ก็ รอ การเดินทางกันอีกรอบนะครับ ความสุขมักผ่านไปเร็วครับ อยากอยู่สัก1 อาทิตย์ อย่างน้อย ครับไม่เป็นไรเก็บเกี่ยวความสุขให้ได้มากที่สุด แล้วก็ พยายามถ่ายทอด สีสันการเดินทางของผม กับนางเอกทั้งสองของผม ให้ได้รับชมให้ได้มากที่สุดนะครับ ช่องเบียร์เทนมน แบกเบสกินความสุขอยู่เล่าต่อแล้วนะครับอ่ะกินลาข้าวเยกับกาแฟดีกว่า เนี่ยกระติกน้ำร้อนเขาเป็นอย่างนี้นะครับ น้องกวางว่าอย่างเจ้าตะกี้นี่
เมื่อกี้เปิ้นบอกว่าเปิ้นมีก๋วยเตี๋ยวเลี้ยง
อ๋อ
ก๋วยเตี๋ยวกาแฟ
เจ้า
แต่ก็บ่รู้ก๋วยเตี๋ยวตังเพจะเป็นยังไงบ่รู้ว่าจะเหมือนที่เรากินที่ท่ารถเหมือนอะไรแบบนั้นก็
อ๋อ
เอามาแน่ใจเหมือนกัน
อืม เจ้าเจ้า
เจ้า
แล้วก็
เราไปกินก๋วยเตี๋ยว
ตะคืนรับหมอนกับเจ้ารับได้ก่อน
ก็คือรับได้อยู่เพราะว่าแต่ว่าเจอซึกนัก
รับได้อยู่เนาะ <laughs> เจอซึ้งนักเนาะ
<laughs>
เน็ต
เจอเขาห้องอย่างสมรภูมิโลก
อ๋อสมรภูมิรบเนาะแล้วก็เสร็จแล้วตะคืนเขาก็ไปผ่อนคลายด้วยการกิน
เจ้า เจ้าไปหาปิ้งย่างกินกัน
ย่างหมาล่าเนาะเจ้า
มาล่า เจ้า
แล้ววันนี้เขาก็มาลุ้นต่อว่าจะไปที่ไหนไปที่ไหนแต่คืนเขาว่าไปไหนกันนะ
กัน ได้ยินว่าจะไปกาดอย่างก็ดอยเตากาดเตา
อ๋อกาดเตา
มันก็กาดสักอย่าง
อ๋อแม่นน่าจะใช่น่าจะใช่อ๋อ
เจ้าได้ยินว่าจะไปกาดเตา
เจ้า
กันแล้วก็จะไป ที่ไหนแห่งสักตี
อืมโอเค
เจ้า
อันเดียวเรามารอคุณแน่ครับ น้องแป้งมาครับเขาเนาะ
เจ้า
ครับ
เราผู้นำทาง
เราผู้นำทางดีกว่าเนาะ
มันมีใครนำเขาก็ไปมาได้
<laughs> แม่นทริปนี้เป็นทริปที่นี่เลยเจ้าอะไร
กาดวันนี้คนเยอะขนาดเลย
แต่ว่าเขามาแล้วกันเนาะตลาดวายเนาะแต่วันนี้
เจ้าแต่ว่ามาฝ่ายวันนี้มาเจ้าละ
แม่นวันนี้ไม่เจ้าวันนี้ก็คนเยอะแยะเลยแต่เป็นอย่างวันนี้เราดูแต่ว่าไปละเป็นอย่าง เนาะเจ้าโอเคเรามากินกาแฟกันดีกว่าเนาะกาแฟกับลาพัดเยแล้วมีเขามีก๋วยเตี๋ยวให้ด้วยนะครับที่นี่ครับตอนเช้าครับ น้องกวางตื่นเร็วเนี่ยมานั่งรอคนแรกเลย
มาถึงนี่กินกาแฟ
<laughs> กินกาแฟเลย
จะสดชื่น
เจ้า ได้ข่าวว่าจะซื้อลาพัดเยไปไทยกะ
พยายามเอาไป กินที่ทำงานบางนี้หอมนี้
<laughs> อ๋อ ได้เจ้าโอเค เมื่อกี้นี่จะกินกาแฟตอนเช้าแต่ว่าพอดีเห็นว่า Patongko เขาหมดเขามีแต่ก๋วยเตี๋ยวมีแต่ข้าวเส้น
อร่อยนะ
น้องกวางก็เลยอยากจะกิน Patongko กับกาแฟครับก็เลยไปเดินหาซื้อกันหน่อยนะไหนๆก็ อยากกินแล้วก็เดินถ่ายทำสักหน่อยนึง
มี Patongko กับ
น้องกวางอยากกิน Patongko นำไปเลยเจ้า
เอา Patongko ก็โรตีนี้โรตีบอก
เจ้ามาไหนกันได้มาลองรถดูรถตัวเองไปโอ้ตลาดเช้านี้คึกคืนครับเพราะว่า อาจจะเพราะวันนี้เราตื่นเช้าครับ นี่น้องกวางอยากกิน Patongko ก็จัดให้ครับไป
โรตีหมดแล้ว
<laughs> หมดแล้วเหรอครับ
หมดแล้วค่ะ
โอ้โห
เมื่อมาเช้านะมี Patongko
โรตีหมดแล้วก็ลุ้น Patongko ดีกว่า ต้องตื่นเช้าจริงๆครับเพื่อนๆครับ มีกันน้องกวาง
มองเห็นร้านนู่นอ่ะร้านนู่นมีแน่นอน
ไป น้องกวางนำไปเลยเจ้าไป อ๋อ ต้องตื่นเช้าจริงๆครับที่นี่เวลาอย่างที่บอกไปนะครับเวลาเขาจะช้ากว่าบ้านเราครึ่งชั่วโมงหรือเปล่า น่าจะใช่ครับ น้องบอกว่าใช่ละครับใช่ละ สีสันยามเช้าวันนี้นะครับ
ใครก็
อ๋อ อ๋อนี่ไง Patongko ของเขา
Patongko ขายยังไง
อันละ100ครับ
อันละ100
100พม่านะไม่ใช่ร้อยเงินไทยนะ
<laughs>
ถ้าร้อยเงินไทยคงรวยไปเลยเนี่ย
ครับครับครับ
อ๋อ อันละ100ตกอันละ3 บาท
ใช่ไหมอันละ3 บาทใช่ไหม3 บาท
จะเอา
ฮะ
เอากี่อัน
สักห้าอันเนาะ
20 บาทคือมันกุ้ม20 บาทอัน
ห้า 35 ห้าสี่20สี่อันสี่อัน
อันละ100 3 บาท 3 5 15 3 6 18 6 อันจะ18 บาท 3 7 21
เอา
6 อัน
เอาหกแล้วกันเนาะ
เจ้า
หก หกห้าห้าอันหกอันก็ได้อ่ะเจ้า
รับเงินไทยไหมคะ
ครับ
เมืองไทยก็มีไทยอันนึงไงเลย
เออ
<laughs>
อันนี้ก็ขายอยู่ที่สมุทรปราการมาเมื่อก่อนเนี่ย
เอา
อ๋อขายสมุทรปราการเหรอครับอ๋อไปอยู่ไทยกี่ปีแล้วครับ
อ๋อ
ประมาณ10 ปีแล้วมั้ง
โอ้10 ปีเลยครับ
วงเวียนใหญ่
อ๋อ
วงเวียนใหญ่ก็อยู่แล้วลาดพร้าวก็อยู่
ครับครับครับโอ้
แล้วปากน้ำก็ขายอยู่
ครับโอ้สุดยอดครับสุดยอด
มั่วเลยที่กรุงเทพอ่ะ
<laughs> โอ้
เอาเผื่อไปเอี้ยงก็ไปเอี้ยงกินก็เจ็ด
พ่อค้า พ่อค้าขายอยู่ประเทศไทย10 ปีเอาเพื่อก็ได้เจ้าน้อง
เอาอัน
สักหกอันหกอันพอแล้วกันหกอันเออ
ก็เจ็ดอันบ่เจ็ดอันเจ็ดอัน21
เอาเจ็ดอันก็ได้อ่ะเจ็ดอัน อ่ะ
เอาเจ็ดอันค่ะ
เอาเจ็ดอันครับขายดีขายดีครับพ่อค้าครับ อ๋อ
อาปาเนี่ยอยู่แถวที่เว
พ่อค้าครับเอาเจ็ดอันนะครับ เอาเจ็ดอัน
ครับผม
ครับ
โอ้ยเยอะเยอะก็
อ๋อ น่ากินนะ
เป็นน้องแป้งเผื่อพี่แน่เนาะ
3กว่า10กว่าเปิดนะ
เออเจ็ดอันนะกำลังดี โอ้สีสันยามเช้าครับอ่ะกิน Patongko กับกาแฟดีกว่า สูตรของผมเนี่ยจะกินกาแฟผสมกับลาพัดเยนะครับเพราะอร่อยมากติดใจใช่
วันนี้มันได้ยินว่าตะไว้เบียร์ว่ากาแฟผสมกับลาพาจีแล้วลำก็วันนี้ก็เลยลองเพราะแต่ว่ากินเฉพาะยาผลิตยา
<laughs> อ่า แม่นแม่น แม่น ลาพัดเย
ลาพาจี รีบ
<laughs> จำไม่ค่อยได้นะไอ้ก็ตอนแรกก็จำไม่ค่อยได้ตอนนี้ก็จำได้ละ
เจ้า ภาษาจะไม่ค่อยคุ้นสักอะไร
แม่นแม่น
อู้ บยม
อ๋อมะยมน้องกวางชอบกะ
ขนาด
น้องกวางชอบกินมะยมมี่ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะครับอ๋อ อ๋อมะยมมะยมเห็นแล้วเปรี้ยวปากแล้วนั่นแหละ
เผ็ด
เจ้า <laughs> กินกับกะปินะครับ น้องกวางมักของส้ม <laughs> มักก็คือชอบนะครับ อ่ะ อ่ะรอ Patongko กันต่อไปครับเนี่ยน้องๆคนนี้ก็ขยันนะครับ
起步啊，
ขายดีครับ Patongko ร้านนี้ครับขายดี <laughs> ครับขายดีครับรอได้ครับรอได้
มาจากสมุทรไหนก็
อ่ะ
ปราการค่ะ
ขายที่สมุทรปราการลาดพร้าว
แค่ประมาณ4 อาทิตย์มั้ง
อ๋อเพิ่งมา4 อาทิตย์เอง
อ๋อ มาจากสมุทรปราการ
ขี้เหล็กไง
อ๋อ
ถ้าขี้เหล็กไม่เจริญก็กลับมาแล้ว
ครับ ครับครับครับอยู่นี่ขายดีนะครับเนาะครับเนี่ย
ที่ไหนก็
ท่าขี้เหล็กท่าขี้เหล็ก
อ๋อท่าเหลียวตีแม่สาย
ท่าขี้เหล็กที่เรามาหน้าด่านอะหน้าด่านไม่สายอะ อ๋อครับพ่อค้าอัธยาศัยดีครับ <laughs> ครับ สีสันยามเช้านี้ครับ Patongko
มาเที่ยวอ่ะ
มาเที่ยวครับ
จังหวัดอะไรที่ไหนครับ
เชียงใหม่ครับเชียงใหม่ใกล้ๆนี่เอง
ใกล้ๆนี่เอง
ครับเชียงใหม่เชียงใหม่เชียงรายใกล้ๆกันครับครับ น้องก็นี่ก็ขยัน รอก่อนนะครับของอร่อยต้องรอก่อน
เดี๋ยวนี้สาวยังอยู่ที่บ้านกัน ซื้อบ้านอยู่ที่นู่น
อ๋อครับ
สาวอยู่พระโขนง
อ๋อ ซื้อบ้านอยู่ที่นั่น
เรียกผมไปแต่ผมไม่ไป
ครับ มาดูตามรายทางเขาขายของตามข้างถนนกันนะครับ คึกคืนครับเช้านี้ครับเพราะว่าเมื่อวานนี้น่าจะตื่นสายครับวันนี้ตื่นเช้าตื่นเร็วกันก็ได้เห็นบรรยากาศ ตลาดเช้าของตลาดกลางนาครับกาดกลางนา น้องกวางบอกว่าไม่กินก๋วยเตี๋ยวกิน Patongko ดีกว่า <laughs> มาลองชิมก๋วยเตี๋ยวนี่
ฮะ
นักไป
มันนัก
เอานักไปเนาะ
เพราะอะไรกี้ก็คล้ายๆก๋วยเตี๋ยวบ้านเฮา เจ้า
ก็เลยว่ากิน Patongko ดีกว่าเนาะ
เจ้า
ครับตอนนี้รู้สึกว่าทอดก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับ น่ากินครับสีน่ากินอันใหญ่นะครับ Patongko บ้านเขาอันใหญ่กว่าบ้านเราเนาะ
ใช่ถูกด้วย
เนาะถูกด้วย
ใช่ คิดกลับมาเป็นเงินไทยนี้ตกประมาณละ3 บาท
อัน3 บาทเองเนาะครับ
ใช่
ตอนนี้เราซื้อมาประมาณ7อันเนาะครับ7อันเพราะว่าเอาไปเผื่อคุณแน่เผื่อน้องแป้ง
เจ้า
เผื่อคุณนกเอี้ยงด้วยคุณเอี้ยงซื้อว่าหลังๆนี้ไม่ค่อยเข้ากล้องเลยนะ <laughs> ตื่นไม่ทันตื่นไม่ทัน
อาจจะอ่อนเพลีย
เมื่อวานนี้ก็บาไปเล่นน้ำกับเปิ้ลเนาะ
เมื่อคืนเอาแคล่าเป็นเพียงตาปิง พลังเยอะ
เอาพลังงานหมดไปกับตอนเมื่อวาน <laughs> อ่ะนี่ครับ นี่น่าจะเป็นคิวเราแล้วมั้งหรือเปล่า อันนี้คิวเฮายังเจ้าน้องกวางแจ็คอะ
ก็เหลี่ยงเอาแล้วก็เหลี่ยงเอาลอง
ใช่ไหม
เร็ว
น้องขยันกัน อันใหญ่เหมือนกัน
มันร้อนอยู่
รอให้เย็นก่อน
เจ้า เดี๋ยวถุง
ครับ อ๋อนี่วิธีการนวดแป้ง
เอาไหมครับน้ำเต้าหู้
อะไรครับน้ำเต้าหู้
กาแฟ
อ๋อเดี๋ยวกินกับกาแฟครับไม่เลยครับครับ อันนี้เป็นการนวดแป้งเนาะครับ <laughs> สูตรของเขานะครับครับนี่
อยู่กับ装了
ครับ พ่อค้าอัธยาศัยดีครับ
ใส่ไม่ดีใครไม่ได้กิน
<laughs> ครับ
ใส่ดีหน่อย
ครับครับครับ เอาได้แล้วอ่ะโอ้
21 บาท
21 บาทเยอะแยะเลยครับโอ้โหกินครับเดี๋ยวครับผมมาครับพ่อค้าครับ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 
ลองเชื่อว่า
แล้วก็ไปกิน Patongko กับกาแฟแล้วก็ลาพัดเย่ครับ <laughs> อ๋อนี่หาบอะไรนะครับไม่ไผ่เหรอ ต้องเดินข้ามถนนดีเลยเพื่อนๆครับเพราะว่าถนนที่นี่จะเหมือนถนนเมืองนอกนะครับ ถนนจะสลับกับบ้านเรานะครับที่นี่ เมื่อวานนี้ผมขี่มอเตอร์ไซค์ผมก็งงๆหลงๆหลายทีเหมือนกันนะครับ อากาศเย็นน่าจะประมาณสัก26 องศาครับเนี่ยน้องกวางสักกี่องศาครับที่นี่26 องศาถึงอ๋อได้เนาะ เจ้าน้องกวางดู <laughs> วัดค่า องศาครับ
ไปแล้วครับ
<laughs> ครับครับ
ไปวันนี้อยากเอาผมมาคืนวันนี้ครับ
อ๋อครับครับผมเจอกันที่หน้าด่านเนาะครับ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 
ก็เลยมา
ซื้อ Patongko มากินกับกาแฟ
อ่ะคนเอียงมาละ
ลืมไปมีสัญญาณ
อ่า <laughs> อ๋อไม่มีไฟ
หา
แต่คิดว่าน่าจะ
อุณหภูมิมาได้น่าจะประมาณเตา
26 องศาเนาะเออมันเย็นอ่ะ เออ
ปาท่องโก๋ตกอันละ3 บาทเนาะ
ถูกขนาดนะเออ
กาแฟ
อ่ะ
มันมีก๋วยเตี๋ยวจ้ะนะ
เชิญ เชิญคุณนุ้งเอี้ยงชงลาพัดเยกับกาแฟผมด้วยครับ
เออ
<laughs> ไปเพราะว่าในฐานะที่ตื่นสายนะครับ
เหมือนกันก็
ไป
เดี๋ยว
ฮะ
ลงมาจริง
<laughs> อร่อยกับเจ้านะกวาง
ลำเจ้าอันนี้บีทมากึ่งหนึ่ง
รสชาติบอกรสชาติเพื่อนเพื่อนๆหน่อย
อ๋อค่ะมันก็คล้ายๆ ปาท่องโก๋บ้านเราแต่ความเหนียวจะมันเหนียวแต่บ้านเรา
อ่า อืม
บ้านเรามันจะเหนียวหน่อยๆเนาะ
เหนียวหน่อยๆใช่ใช่
แต่นี่มันจะเนี่ย มันจะร่อนกว่า
ร่อนกว่าเนาะก็คือเคี้ยวง่ายกว่า
จะ อืม จะลำ
โดยรวมแล้วอร่อย
อร่อย
<laughs> อร่อยก็คือลำ
อร่อยทุกอย่างอ่ะกินได้กูอย่างอ่ะกวาง
หรือว่าหวาน หรือว่าภาษาเชียงตุงว่าหวานแต้ๆเนาะ
ก็
อืม
หวานแต่แต่จ้าไอ้หวานแต่แต่ค่ะ
<laughs> หวานแต้ๆค่ะบ้านเราก็ลำแต้ๆเจ้า
จะลำคณะเจ้า
ภาษาไทยก็อร่อยค่ะโอ้โหนี่เราได้สามสำเนียงไอ้สามภาษานะครับ <laughs> และนี่กลางกาแฟหรือว่าลาพะยีนะครับ
เจ้า ค่ะ กาแฟผสมลาพัดเยเจ้า
อ๋อสูตรอ้ายเลยนะเรียนแบบเลยนะ
สูตรไอเบียร์ไอเบียร์วาลัม
<laughs> ติดใจ ติดใจมันก็เจ้า <laughs> ครับ
เจ้าอร่อย
อ่ะตอนนี้เราก็รอน้องแป้งกับคุณแน่นะครับแล้วก็ไม่รู้15จะมาด้วยเปล่า
ชาไปไหน
ซองอยู่ปุ่นกาแฟซองสีเขียว
ครับโอ้ย <laughs> อ่ะ สีสันยามเช้านี้กับการกิน ปาท่องโก๋ครับ ตลาดเช้าตรงไหนเราเดินกันแล้วเนาะไม่ต้องกันแล้วกันเนาะ
เจ้า
เพื่อนๆเห็นไปคลิปก่อนก่อนละ
ไปเอาในห้องนะ
อ่า
กินน้ำเปล่าไปก่อนค่ะ
หมดแล้วเหรอ
หมดเดี๋ยวไปเอาในห้อง
งั้นเดี๋ยวไปเอาร้านพี่หยีที่ห้องมาก่อนนะครับอ่ะ คุณนกเอี้ยงนี่ เป็นแม่ครัวใหญ่นะ <laughs> เดี๋ยวค่อยกลับไป เดี๋ยวค่อยกลับไปสร้างสีสันที่
ลำแต่ไอเบียร์ลองจิ้มดู
เชียงใหม่ใหม่นะครับเอาลำนะเจ้าเดี๋ยวไอ้ ก็
อย่างก็ลำโม่เราทำกวางนะ
<laughs> น่ะกินลำแต้นกวางอ่ะ
หน้า
อืม
หน้าหน้ากลมมาติกๆอะกลมออกกลมออกอะ
<laughs> ได้อยู่เจ้ายังมีความสดใสอยู่เนี่ย
ปิ๊กไปสัญญาว่าจะไปออกกำลังกาย
เอ <laughs> ได้อยู่ได้อยู่แหม ครับ ดูน้องกวางจิบกาแฟตอนเช้าครับอ๋อฟินนะฟินเล่ <laughs> ชิลมาก
เจ้า
เวลาทำความสุขมักผ่านไปเร็วเนาะ
เจ้า
เผลอแป๊บเดียววันนี้วันที่3ที่เรามาแอลกันละ
มันผูกก็จะปีกแล้ว
เนาะ
ปีกก็คือกลับ
ไม่ยับ แมนปิ๊กคือไม่ยับปิ๊กกันเนาะ
แล้ว
ยังอยู่สักติดเนาะก็เคยปิ๊กละ
แต่ม่วนอยู่อยู่นี่ม่วนอยู่
ม่วนอยู่เนาะเออม่วนอยู่แต่ต้องมี Wi-Fi หน่อย
แม่น คือมานี่ถูกตัดขาดออกจากโลกภายนอก
เพราะว่าที่นี่จะมีเสาเนี่ยเสาอินเทอร์เน็ตเสาเดียวเนาะ
เสาเดียวเจ้าคือถ้าเสียนี่คือจะเสียทั้งเมืองเลยและคือตอนนี้คือเสียตั้งแต่เมื่อวานละ
มีเสาเดียว แมน ตั้งแต่เมื่อวานใช่ใช่
เจ้าติดต่อใครไม่ได้เลย
แล้วเช้านี้ก็ยังไม่จะซิมที่นี่ใส่ใช่ใช่
ซื้อซิม ที่นี่มาใส่
ครับก็ ถ้าใช้ซิมที่นี่ก็จะเล่นอินเทอร์เน็ตได้โทรศัพท์ได้นะครับ คนนี้ยังมาละ นี่ร้านพัดเยนะครับซองสีเขียวแบบนี้นะครับ ครับ กินดีกว่าน้องกวางเนาะ
เจ้า
กินครับ
เอาก๋วยเตี๋ยวดีไหมลูก กินก็ว่ะข้าวซอยว่ะ
ก๋วยเตี๋ยว เอามาจิ้มสักถ้วย
เอามาจิ้มสักถ้วยก็ได้ครับสักถ้วยก็ได้ครับ
เอามาจิ้มสักถ้วยก่อน เดี๋ยวจะเอามดไหม
ครับ
แอมจิ้ม
เอามาจิ้มสักถ้วยก็ได้อ่ะ
ข้าวซอยน้อยว่ะ
เป็นก๋วยเตี๋ยวมันเหมือนก๋วยเตี๋ยวบ้านเราเลย
จะลำไหมเนาะ
เอาจิ้มก็ได้อ่ะจิ้มสักหน่อยจิ้มก็
จิ้ม
สั่งแล้วค่ะ
คือชิม
สั่งมาหนึ่งถ้วยไหม
ครับ อ่ะ เดี๋ยวรอก๋วยเตี๋ยวมาอีกอันหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ทำก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วครับแน่มีเส้นนะครับ
ข้าวซอย
เส้นข้าวซอยนะครับเนาะที่นี่เขาเรียกว่าเส้นข้าวซอยนะครับแม่เนาะ
อันนี้ข้าวซอยมันได้
ครับข้าวซอยอ๋อ้ครับ
ข้าวซอยบะได ขอบคุณค่ะ
เขาเรียกว่าข้าวซอยเนาะ
เจ้า
บ้านเฮานี่เหมือนก๋วยเตี๋ยวบ้านเฮาเนาะ
แม่น
นี่คนเอียงกับมันมีเส้นมี
ก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละ
ก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละเนาะ
อันนั้นน่ะข้าวแก้วข้าวแก้วมาม่าสองสามชุด
ผักชี ครับ มีผักอะไรกะหล่ำไอ้ผักอะไรนะ
กะหล่ำปลี
กะหล่ำปลีอ่ะ แล้วก็เครื่องปรุงต่างๆนะครับ
ชี
ผักชี
ชิมก่อน
อ่ะลองชิมครับ
ลำเจ้า
อันเปรี้ยวใส่นิดเดียว
ลำเนาะ
น้ำตาลน้อยนี่น้ำตาลก็ค่ะ
อ๋อมีแคบหมูด้วย
น้ำตาลใส่ไปแล้ว เอาอีกก็ได้ เอาเลย เอาอีกค่ะแม่อันนี้กะ
ครับ นี่ปรุงน้ำตาลหน่อยนึงเพราะว่า ชอบกินหวานนิดนึงใช่ไหมคุณลูกเอี้ยง
ค่ะ ค่ะ
อ่ะ
เกลือ ลำละ
ลำแล้วครับ ได้แล้วครับแม่ครับครับ
น้ำตาลหน่อย ขอบคุณเจ้า
อันนี้แคบหมูนะ
ครับ
เจ้า
อร่อย
ครับแคบหมูที่นี่อร่อยครับแม่ครับครับ
กินค่ะ
ไปกินกับร้านพัดเย
ช้อน
เอาช้อนนี่ครับแม่เอาวางนี่ครับขอบคุณครับครับ อ่ะมาแล้วครับเพื่อนๆกินด้วยกันครับ ฟังชิมกันนะ
เตี๋ยวนี่มันเหมือนก๋วยเตี๋ยวบ้านเราเลย
แม่นถ้วยเดียวได้กินด้วยกันเนาะ
ล้ำ ต้องใส่น้ำตาลหน่อย
เจ้า
เอาน้ำตาลกัน กินเพราะ ทำถ้วยกันเหรอ
ถ้ากินด้วยกันนะเมื่อเช้านี่กินมานะเพราะอะไรเขาต้องเดินทางเยอะไงเดินทางไกล
ชิมชิมแต่ต้องใส่น้ำตาลหน่อย
เตือ เตือไปกาดก็
แม่นเพื่อเจอของแปลกๆเห็นเนาะกินเห็น
อืมรีบ ใครอยากหัน
เนาะ
ใช่
ใครอยากกินอะอย่างเห็นเนาะ
ใช่ ในห้องน้องกวางกับคุณน้องเอียงชิมแล้วก็ เห็นคนนี้ว่าเติมน้ำตาลหน่อยเนาะ
เติมน้ำตาลอีกนิดนึง
เติมน้ำตาลหน่อย
เจ้าโอเค
แต่รสชาติก็คล้ายๆก๋วยเตี๋ยวบ้านเฮาเนาะ
อันนี้เขา
ลำเนาะแต่เปิ้ลย่าลำ
เจ้า
เหมือน
นะ
เจ้า
ก๋วยเตี๋ยวน้ำใสเนาะแต่น้ำซุปจะกลมกล่อม
เจ้าโอเคเนาะ
น้ำซุปกลมกล่อมกว่าอร่อยค่ะ
เจ้าเส้นก็จะเป็นเส้นข้าวซอยเนาะ
อือฮึครับ อ่ะกินดีกว่านะเพื่อนเนาะ
อร่อยอร่อย
ครับ
ผักอ่ะ
ยามเช้านี้ครับ
ยิ้มพอแล้วนะ ลำ เอามาจาก ลำเนาะ เปิดมุกจีนเนาะหมี
ทำไม แต่บ้านเขานี่หมูกับลูกจิ้นนะ
เปิดมาเน้น เปิ่นจะมาเน้นอันหมูครับจิ้นนะเจ้าจะเป็นเส้นกระพักไปเลยอะค่ะ มันมีที่นี่นะ ถ้าเป็น
จิ้นเป็นเส้นครับ
ข้าวซอยนะ มีน้อยเดียวนี่
ครับ
แต่แคบหมูที่นี่ล้ำ
ตักวะ
เจ้าลำแต่ว่าลองชิมเนี่ยลำขนาดเลย
ก็
อ่ะเดี๋
แม่ไปโวยเหรอ
ยวคุณต้องแย่งไปเติมน้ำตาลแล้วก็กินกันเลยเนาะครับโอเค เบียร์ที่บนแบกเป้ที่กินความสุขอยู่รอบตัวเรานะครับเพื่อนๆครับ กับสีสันยามเช้านี้ครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ โอเคครับก่อนที่เราจะปิดคลิปเมื่อกี้พอดีขอสัมภาษณ์น้องแป้งนิดนึงครับ น้องแป้งมีอะไรให้เพื่อนอีกไหม
สวัสดีตอนเช้า
ครับใหม่สูงค่าเนาะค่ะสวยเหมือนเดิมนะนี่
<laughs> ไม่สูงค่ะ ไม่สูงนี่ภาษาเหนือพูดไงนะ
สวัสดีค่ะสวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
ใช่
<laughs> สวัสดี สวัสดีเจ้า
<laughs> ใช่สวัสดีเจ้า และน้องแป้งจะพาไปเที่ยวที่ไหนครับ
ไปเที่ยวกาดกะเตา
กาดเต่าอ๋อบ้านสิมฮักใช่ไหมครับอ๋อ
กะเตา ทางบ้าน
ครับครับได้ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันที่กาดเต่าเนาะพร้อมกับพรีเซนเตอร์สวยๆน้องแป้งแน่ <laughs> เข้ามาร่วมสีสันกับในช่องผมนะครับ เบียร์ที่มนแบกเป้ที่กินความสุขอยู่รอบตัวเรานะครับนี่ <laughs> โอเคครับนี่กับ สาวเหนือสองสาวครับเจอกันครับเพื่อนๆครับ